สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องผสมที่ใช้แล้วคิดว่าราคาไม่แพง สามารถตีไข่ได้น้อยที่สุดเพียงแค่1ฟองเท่านั้น เครื่องผสมสัญชาติจีน รหัสรุ่น SC-205 เปิดกล่องมาก็จะเจอพายสีดำ ถามว่าใช้ได้จริงไหม พอใช้ได้ค่ะ แต่ไม่เหมือนกับพายที่เราซื้อแยก เนื่องจากว่าเขามีความยืดหยุ่นน้อยกว่า แล้วก็จะเจอคู่มือค่ะ เป็นภาษาจีน
ทีนี้เรามาเทเครื่องดูกันว่าเขามีอะไรบ้างในนี้นะคะ นี่คว่ำลงเลย นี่ค่ะแฟนๆนี่เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเขามีอะไรมาบ้าง นี่ค่ะ เครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ เดี๋ยวเอาโฟมออกก่อนโฟมออก
เมื่อนำออกมาจากกล่องเราก็จะเห็นเป็นฝาครอบค่ะ ติดอยู่กับโฟมนะคะ เป็นฝาครอบพลาสติกใสค่ะ เครื่องรุ่นนี้แพ็คมาค่อนข้างดีเลยค่ะ ห่อพลาสติกแล้วก็ห่อโฟมกันกระแทกอย่างดี ตัวปลั๊กจะมีลักษณะเหมือนของประเทศไทยค่ะ คือขาเขาจะมี2ขา สามารถใช้กับปลั๊กต่อหรือว่าเต้าปลั๊กของประเทศไทยได้เลยค่ะ จะมีกำลังไฟที่ 1,200 วัตต์ ตัวของเครื่องผสมจะทำจากอลูมิเนียมค่ะ ผสมกับพลาสติกนะคะ ตัวสีเงินเงินจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด และสีดำจะเป็นพลาสติกค่ะ ตัวถังเป็นอลูมิเนียมค่ะ ค่อนข้างแข็งแรง วิธีการเปิดหัวผสมนะคะ จะต้องกดปุ่มลงไปค่ะ แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองหัวผสมขึ้นมานะคะ รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมหัวตีทั้งหมด3หัวค่ะ ก็จะมีหัวตะกร้อค่ะ หัวใบไม้ แล้วก็จะเป็นหัวตะขอค่ะ เรามาดูวิธีการนำโถออกกันนะคะ เราจะต้องหมุนค่ะ หมุนตามลูกศร แล้วก็ใส่ล็อกที่มีบริเวณตูดของก้นถังนะคะ ให้พอดีกับบริเวณฐานค่ะ ลักษณะดังคลิปนะคะ แล้วก็หมุนตามล็อกค่ะ ขนาดของตัวโถปากกว้าง 21 เซน รอบตัวโถบริเวณที่อ้วนมากที่สุดจะอ้วนประมาณ 71 เซน ความสูงจากก้นโถถึงบริเวณปากสูงประมาณ 17 เซน มาต่อกันที่ตัวเครื่องผสม ถ้าเราหงายเขาขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวจุ๊บกันลื่นค่ะ ฐานของตัวเครื่องยาวประมาณ 32 เซน กว้างประมาณ 18 เซน และแนวทะแยงประมาณ 33.5 ส่วนสูงจะประมาณ 26 เซน มาดูหัวผสมกันบ้างนะคะ หัวนี้จะเป็นหัวตะขอเอาไว้นวดขนมปังค่ะ แต่สำหรับเครื่องตั้งโต๊ะไม่แนะนำให้นวดนะคะ จะทำมาจากอลูมิเนียมหรือเหล็ก หัวที่2จะเป็นหัวตะกร้อนะคะ หัวนี้จะใช้บ่อยที่สุดเลยค่ะ จะใช้เวลาตีไข่ขาว หรือทำขนมเค้ก ทำสปันอย่างเงี้ยค่ะ หัวจะผลิตมาจากอลูมิเนียมหรือเหล็กค่ะ ผสมพลาสติกนะคะ หัวที่ 3 จะเป็นหัวใบไม้ค่ะ หัวใบไม้จะใช้ตีเนยค่ะ จะทำมาจากอลูมิเนียมหรือเหล็กค่ะ มีน้ำหนักเบา วิธีการใส่พลาสติกกันฟุ้งนะคะ ก็จะสวมเข้าไปบริเวณหัวผสมเลยค่ะ ไม่มีล็อกไม่มีอะไรนะคะ ดันเข้าไปเฉยๆ การใส่โถผสมนะคะ ก็อย่าลืมวางตามล็อกแล้วก็หมุนตามลูกศรค่ะ ขั้นตอนของการใส่หัวผสมนะคะ ก็จะใส่ให้ตรงล็อกค่ะ กดเพียงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็หมุนเพื่อล็อกหัวผสมนะคะ ทำอย่างในคลิปเลยค่ะ ฝาของกันฟุ้งก็จะมีช่องไว้ใส่ของเหลว มาดูหัวผสมเวลาที่เขาอยู่ในโถนะคะ ว่าเขาจะมีระยะห่างที่เท่าไหร่ เราจะลองเอากระดาษคู่มือค่ะ สอดเข้าไปนะคะ บริเวณหัวตะกร้อค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะห่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ แบบนี้จะหมดปัญหาการตีไม่ถึงก้นโถ แต่ยังไงก็ต้องใช้พายช่วยผสมนะคะ มาดูเกี่ยวกับปุ่มการควบคุมการทำงานนะคะ เครื่องนี้จะมีไฟเมื่อที่เครื่องทำงานนะคะ เมื่อไฟเข้าแล้วเปิดการทำงาน ไฟก็จะขึ้นเป็นแสงสีฟ้าค่ะ เขาจะมีทั้งหมด 5 speed แล้วก็จะมีอีก1 speed เป็น speed ฟรี เครื่องนี้มีระบบ safety ด้วยนะคะ ถ้าเกิดหัวผสมไม่อยู่ในตำแหน่งที่สามารถใช้งานได้ ต่อให้เสียบปลั๊กและเปิดสวิตช์เครื่องก็จะไม่ทำงานค่ะ มาดูการทำงานนะคะ ว่าเขาตีไข่แค่1ฟองเนี่ย เขาจะตีได้ขึ้นฟูไหม เพราะว่าโถเขาใหญ่มากค่ะ โถเขาขนาด 4.7 ลิตรโดยประมาณนะคะ ขณะที่เราทดสอบเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 นาที โดยใช้สปีด 1-5 ค่อยๆปรับขึ้นไปตามลำดับค่ะ ผลปรากฏว่าเขาตีไข่ไก่เบอร์ 1 ในเวลา 1 นาทีได้เป็นที่น่าพึงพอใจมาก เจ้าเครื่องนี้ทำงานได้ดีมากจริงๆค่ะ ราคาสบายกระเป๋าราคารวมค่าขนส่ง 2,000 ต้นๆ เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะ วิธีการถนอมเครื่องนะคะ เวลาที่เราเปิดปุ่มสวิตช์การทำงาน เราจะต้องบิด 1 ไป 2 2 ไป 3 ลักษณะนี้ค่ะ เวลาปิดก็เช่นกันนะคะ ไม่ใช่ปิดลำดับที่ 4 มา 1 แบบนี้ไม่ได้นะคะ จะทำให้เครื่องของเราเสียหายเร็วมากค่ะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามและชมคลิปอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ